อินซี ดูครับ มาแรกเลยครับ นี่ครับนาข้าวหรือว่าทองหมินอบตเมียนตีซ้ายโต้ขวาคืนครับ พนมทวน ยี่ห้อพนมทวนนี่ก็จะพ่อเพลงเข่านะในอดีตพนมทวน ห้าพลังครับแต่วันนี้พนมทวนบอสโบ๊ทรีไซเคิล แลกแล้วครับดูครับ เสียบขวาไป นี่ครับ พูดถึงข้าวก็ต้องเสียสามราชภูมิ นี่ครับเสียไปครับดู พนมทวนว่าไงครับ ซ้ายคืนพนม ตีขวาไปครับ
ดูครับวันนี้ชุดเล็กๆมรดกของตู่ตอหมอสีครับ ดูสบายใจครับอาวุธแต่ละเม็ดแต่ละดอก ทั้งคู่นี่แผนในมาเลยครับ แข้ง ภูมิพิทักษ์วางแข้งใช้โครงแข้งใช้โครงเพชรดำมีเขาขวาในคืนขอบใช้โครงโต้มา ในครับดูในชุดนี้ครับเอ้ย บิดมาเสียบ ภูมิพิทักษ์
ฮะ
เข่าขวาครับ
ดูครับ
โอ้ย อาวุธหนักๆแรงๆนะครับ
ฮะ
ดู เสียบยอดอก เด้งเข้ามาสะบัดจากสะโพก เสียบแข้งของนาคาศอกมา ไม่มีถอยวางแข้งใช้โครงโอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวาครับ รวบในครับดูชุดนี้ รวมในวัดอัดด้วยแข้ง บิด เอาละครับ แม่ ของมา โอ้โหเสียจังหวะไปสองครั้งยิงหมัดหมัดคืน วางแข้งล็อกในกด ดัน บีบเป็นครั้งที่สองเอาละครับ คนละแข้งคิดพร้อมกันอาวุธก็มาพร้อมกันแล้วครับ จะสมหวังดังตั้งใจไหม เข้ามาในจ้วงหมัดเลยนะครับ เดินเข้าหาจริงหมัด 1-2 ในภายนาข้าวนี่ต้องตีกันเชียงนะครับ พอสาดด้วยอีกแข้งดักล็อกนายคืนเข่าไว้โอ้ยหลงไปสองเข่าสามเข่า บุญช่วยแกะออกมา ดูแล้วยังเหลือเฟือครับ ทั้งคู่ที่ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แล้วครับ หมด